สำรวจแจ้งข่าวสาร ให้กับน้าๆชาวจังหวัดอยุธยาและจังหวัด ใกล้เคียงนะครับให้ทราบข่าวสาร กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสวายน้ำแดง ปลาป่าเปล่า โอ้ตรงนี้สังกวาด เป็นถุงเลยนะครับนี่นี่ปลาสังกวาดต้นกระปูต้นที่หนึ่งนี่มีทั้งปลาอีกาไซโลนี่นะครับมีขนมปังหัวกะโหลกแล้วก็ สายยูจำนวนเพราะว่าจำนวนห้าตัวนะครับไซส์สวยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะกบว่างจากการตกปลาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาสำรวจหมายอีกแล้วนะครับที่หมายหัวแหลมจังหวัดอยุธยานะครับวันนี้ มาดูสวายน้ำแดงกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เป็นหนที่สองแล้วนะครับในการมาสำรวจหมาย สวายน้ำแดงที่หมายหัวแหลมนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานของนั้นนะ ทุกท่านที่มาตกในวันนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้ จะมีปลาสวายขึ้นมาหรือไม่นะครับช่วงนี้น้ำแดงมาแล้วน้ำแรงมากๆเลยนะฝนตกทุกวันนะครับเขื่อนเจ้าพระยาก็ปล่อย มาไม่หยุดเลยนะครับก็สวายก็จะตามมานะครับก็เดี๋ยวจะไปติดตามชมผลงานของนานาแล้วกันนะครับว่า จะมีสวายขึ้นมาหรือไม่นะครับในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวนะกบจะขับรถ เลาะบริเวณชายฝั่งนะครับตั้งแต่ต้นกำปูต้นที่หนึ่งนะครับจนถึงต้นที่ห้าเลยนะครับ ก็จะดูผลงานนะนะทุกจุดเลยนะครับว่าจะมีปลาสวายขึ้นมาหรือไม่นะครับโปรดติดตามรับชมครับ ลำดับถัดไปนะครับจะดูผลงานของน้าต้นที่หนึ่งนะครับน้าน้าต้นที่หนึ่งก็เห็นคร่าวๆน่าจะเป็นน้าหวังนะครับเดี๋ยวจะไปดูผลงานของน้าหวังกันเลยนะครับ สวัสดีน้าหวัง <laughs> โอ้โหนึกว่าจะไม่มาอัดกับเขา
ฮะ
เป็นไงสวายน้ำแดงเป็นไงวันนี้
แรงเงียบ พัดเข้าตลิ่ง
น้ำแรงเกิน
แรงแต่เขาเมื่อวานก็ได้กันดีแต่ว่าตอนนี้มันพัดเข้าตลิ่งปัญหาคือเข้าตลิ่ง
อืม ใช่ใช่เพราะว่า วันที่ผมมา มาเช็คอะ น้ำแรงกว่านี้ไม่ค่อยแรงเหมือนเท่านี้
สองสามวันจะกินดี
ใช่ใช่
อันนั้นมีสิทธิ์จะได้ที่เรือ
อ่าเดี๋ยวดูผลงานบนเรือนะครับไม่รู้ว่านักตกปลาบนเรือจะได้ปลาหรือไม่นะครับ ฝั่งนู้นเป็นหมายที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าต้องเอาเรือลงนะครับ ไม่ได้นะครับ เศษสวะ ติดเบ็ดนะครับ ขยะเยอะเลยนะช่วงนี้ ครับเดี๋ยวไปดูต้นกระปูจุดที่สองนะครับ โอเคตามมาเลยนะครับ โอเคมาถึงต้นกระปูต้นที่สองแล้วนะครับมาดูผลงานของนานากันนะครับ เป็นไงพี่
ไม่เอาเลย
โอ้โหน้ำมันแรงเกิน
น้ำแรง
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยเหรอ
น้ำแรงมากเลยวันนี้ ครับบริเวณต้นกระปูต้นที่สองครับวันนี้ยังไม่มีปลาสวายขึ้นมานะครับจะได้แค่สายยูสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่ บริเวณศาลานะครับศาลาหน้าเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับ ตามมาเลยครับ อ่าต่อไปนะครับจะมาดูผลงานของนานาที่บริเวณ ศาลา หน้าเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับ นี่นะครับ อ่าวันนี้เจอน้าชัยอีกแล้วนะครับ เป็นไงพี่วันนี้ สังกวาสเหรอ มีแต่สังกวาสกับสายยูนะที่เขาได้กันทางนู้น
สายชวนมาแล้ว
ไม่แต่น้ำมันแรงมากเลยนะ สังฆวาสจำนวนห้าตัวนะครับไซส์สวยนะครับ นี่นะครับผลงานของน้าชัย
เนี่ย ไอ้ถ่ายป่ะเสื้อแดง
นี่นะครับ
ใช่น่ะ
น่าจะใช่นะ
ใช่ดูข้างอ่ะใช่น่ะแต่ที่จุกบุหรี่อะ
ใช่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  นี่นะครับพา กลุ่ม ตกปลามาตกสวายนะครับไม่รู้ไปตกบริเวณหมายไหนนะ มาเรือสปีดโบ๊ท
แต่ไม่น่าใช่เรือไม่น่าใช่เรือมันนะ
ใช่น่าจะเป็นเรือของคนที่จะมาตก
อ่าคนที่ให้นี่เป็นเป็นไกด์นำพา
แต่ให้ไต่เขานำนำพา
เพราะเรือนี่มันปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่ใช่
นะ ทำเวลาได้
เอาแล้วครับ ได้อัดปลาแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับว่าเป็นปลาอะไร ใช่ไหม ไม่แน่นะพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่หรือหลุดไปแล้วไม่แน่ใจ มีทั้งปลาอีกาไซโลนี่นะครับกินขนมปังหัวกะโหลกแล้วก็ สายยูจำนวนหนึ่งประมาณห้าหกตัวนี่นะครับ แลกกับตะกั่วหลายลูกแล้วใช่ไหม <laughs> ตะกั่วโดนไปหลายลูกแล้วฮะน้ำแรงมากเลยนี่นี่นี่
หมดโกดังแล้ว
หมดเลยหมดโกดัง นี่นะครับน้ำแรง น้ำแรงโคตรแรงเลยวันนี้น้ำแดงนี่นะ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ สำหรับมือสวายน้ำแดงนะครับ ปลาปลาเปล่า
รั่วด้วย น่าจะใช่
เอาแล้วครับนี่นี่ สังกวาสอีกแล้วนะครับ
แน่นอนตรงนี้แน่นอน
โอ้ตรงนี้สังกวาส
ได้อยู่คนเดียว
เป็นถุงเลยนะครับนี่นี่ปลาสังกวาส ใสดีใสดี ครับก็สรุปผลงานของน้าๆนะครับ ที่มาตกปลาสวายน้ำแดงที่หมายหัวแหลมจังหวัดอยุธยานะครับ ก็วันนี้ยังไม่มีใครเอาปลาสวายขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้น้ำค่อนข้างแรงนะครับ การเหวี่ยง เบ็ด ลงสู่ก้นแม่น้ำอาจจะทำได้ยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ตะกั่วค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ น้ำแรงเป็นพิเศษนะครับ มันจะพัด เบ็ดหรือตะกั่วเข้าตลิ่งตลอดนะครับหรือซึ่งร่องน้ำอาจจะไปไม่ถึงสวายนะครับ วันนี้ก็เลยยังไม่ได้นะครับ ผิดกับวันก่อนนะครับ วันก่อนน้ำไม่ค่อยแรงอย่างนี้นะครับ ก็ได้สวายกันทั่วหน้าเลย นะครับ ก็วันนี้ ผลงานที่โดดเด่นก็จะจะมีนะที่บริเวณต้นกระปูต้นแรกเนี่ยครับ ต้นที่สองนะครับ ได้ปลา ปลาอีกาไซโลนะครับ แล้วก็ปลาสยูปลาสังวาสเป็นถุงเลยนะครับ แล้วก็ที่ จุดที่เป็นศาลานะครับ ก็ได้ สังวาสห้าหกตัว แล้วก็จุดอื่นๆก็ได้สังวาสสายยูนะครับ ก็วันนี้ยังไม่มีใครได้สวายขึ้นมานะครับ ก็โปรดติดตามคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ว่า ใครจะ จัดสวายขึ้นมา ได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวนักกบจะมีเวลาจะสำรวจแจ้งข่าวสาร ให้กับนานาชาวจังหวัดอยุธยาและจังหวัด ใกล้เคียงนะครับ ให้ทราบข่าวสาร กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสวายน้ำแดงจังหวัดอยุธยานะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนักกบ Nakrob Samurai เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ